สวัสดีครับ <laughs> ใช่แล้วผมเพิ่งตื่น เกมเศรษฐีก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะ เป็นอีเวนต์ การกลับมาของไกอา ในอีเวนต์นี้เนี่ย ตัวละครที่กลับมาก็จะมีอีโวไกอา อีโวไดออน แล้วก็ คุยสกาเลต <laughs> ทำไมเสียงดู สู้ชีวิตจังวะ ไกอาของเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นร่าง <coughs> ร่างร่างตำนานได้ แล้วก็กิจกรรม Black Friday ที่แล้วเรา สามารถที่จะเอามาแลกเป็นแพ็กการ์ดของไกอาได้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาแลกเป็นแพนกวินให้เพชรได้ ซึ่งก็จะมีเพชรอยู่ประมาณร้อยหรือสองร้อยหรือสามร้อยหรือสี่ร้อยหรือห้าร้อยนั่นเอง อีเวนต์นี้นะ ถ้าเราอัปเกรดตัวละครแนวในตัวละครในอีเวนต์เต็มเนี่ย เราก็จะได้ buff ด้วยนะฮะ buff ของไกอาก็คือ เมื่อทอยเต๋าแล้วผ่านฝั่งตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามกลายเป็นหัวไล่กา แล้วก็ เมื่อเมื่อเริ่มการทอยเต๋าจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอย ส่วน buff ของไดออนก็คือ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายค่าผ่านทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านขั้นพื้นฐาน หลังจากนั้นเลือกฝั่งตรงข้ามมาแบบสุ่ม เมื่อตกพื้นที่ของฉันจะรับมาเบิ้ลแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง ส่วน อีโว คุยสกา ไม่ไม่มี อีโว ตัวนี้น่ะ ไม่มี อีโว ไม่มี อีโว ผู้พัฒนาฮะ ผู้พัฒนาเพิ่งตื่นเหมือนกูแน่เลย ของ buff ของควีนสกาเลตนะก็คือ เมื่อก่อสร้างสามอาคารสามอาคาร จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะย้ายไปยังพื้นตำแหน่งที่ที่ยืนอยู่ ถ้าไม่ติดจะเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงฝั่งตรงข้ามสี่ช่องหน้าหลัง เมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันจะทำการ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะค่าผ่านทางแพงขึ้น ถ้าเรามี อีโว ไกอาตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวเท่านั้นนะ ไดไดออนไดออนไม่ไม่นับ ก็คือจะ ได้รับสองร้อยเพชรนะฮะ กิจกรรมพิเศษนะ กิจกรรมของ เก็บมาเบิลสีดำ ในระยะเวลาวันที่สิบเอ็ด เอ้ย ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะฮะ เราสามารถที่จะเล่นครบสองรอบ แผนที่ใดก็ได้นะฮะ ในระยะเวลากิจกรรมจะรับ มาเบิลสีดำวันละครั้งสะสมวัตถุดิบเพื่อนำไปแลกของรางวัลมากมายได้เลยนะฮะ มาเบิลสีดำอันนึงเนี่ยสามารถที่จะแลก ลูกบาศก์ให้เพชรได้นะฮะ ส่วนมาเบิลสีดำสามอันเนี่ยสามารถที่จะแลกแพ็กการ์ดตัวละคร พิเศษ S บวกได้นะฮะ มาเบิลห้าอันสามารถที่จะแลก เอ่อหินเพชร หินเพชรได้นะฮะ อัน เออ แพ็กการ์ดกับ หินเพชรเนี่ยสามารถที่จะแลกได้หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ส่วน สุดยอดลูกบาศก์เพชรเนี่ย แลกได้ไม่จำกัดเลย เนี่ยมันไม่มี อีโว ควีนสกาเลตอะแล้วทำไมไม่เขียน อีโว มา เป็นแป้อะไรอะฮะ ไหนวะ เนี่ยมันเขียนว่า อีโว ควีนสกาเลตอะ อีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้เลยนะ พยายามจะหาอะไรรีวิวมากที่สุดแล้ว แต่ก็ได้แค่นี้ทุกคน คลิปจบสั้นมาก ไม่ได้จบดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่ามันจบ เออ ถามว่าไกอามันดีไหม คือ โจมตี คือสำหรับมองมองฉันนะ มันโจมตีเข้ายากไปนิดนึง ถ้าเทียบกับแบบ เทียบกับตำนานจูนี่ ตกเมือง ตกเมืองเลยปุ๊บ สาบปุ๊บ แล้วโจมตีได้เลย ส่วนไกอาเนี่ย มันก็ต้องค่อยๆเจาะโล่ไปเรื่อยๆ แต่มันเจาะ มันเจาะหลายทีไง แล้วก็ เป็นตัวละครที่อึดมาก เวลาเจอมันเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนลมช้างอะ เข้าใจปะ เหมือนลมช้างเลย เนี่ยเมื่อตกเมืองไปปุ๊บก็จะควบคุมอีก ก็จะเจาะโล่ไปหนึ่ง ก็ในตัวละครมี skill โจมตีอยู่ skill เดียวนะ ก็คือเป็น skill ควบคุม ให้เราเอาดูดมาใส่ด้วยก็ได้ ไอ้ดูดต่างๆ ถ้าแนะนำนะก็ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบ เรื่องการโจมตีหลายครั้งต่อ turn หนึ่งเนี่ย ให้เราเอา เออ ไอ้ที่มันมีดูดแล้วมันก็จะมีนั่นแหละตัดเลือดอะ นั่นแหละ มันก็จะโจมตีประมาณสามครั้งต่อการตกเมืองของเราเมืองหนึ่ง คือมันเป็นตัวละครตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะโจมตียากเมื่อเทียบกับแบบจูนี่อะไรเงี้ย แต่ถ้าโจมตีได้แล้วคือไม่รอดนะฮะ ก็ถ้าเรามี costume นะ คือแบบคือโดน costume ไปทีเดียวคือไม่รอดอะ คือหมดทางสู้จริงๆอะ <laughs> ตัวละครที่ค่อนข้างโหดนะ ถ้ามันมี costume นะ ก็อีเวนต์เองแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายทุกคน ไปนอนต่อ <laughs>